โอ้นี่ครับตัวมันตัวดวง เห็นแล้วแล้วเป็นตะมันดีขนาด
เบิ่งดูเบิ่งดูรอนี่ยัง
โอ้
โอ้มันสิไปใช้มันสิไปใช้โอ้มันขวานอยู่นี่
หลายหลาย โอ้ ดีครับผมนะจะพาเลาะมานี้นะครับเนาะ พาพี่น้อง มาหาดวงเนาะครับเนาะ ทำขอนใหม่ที่ตัดแล้วนะครับ อันนี้เป็นต้นต้นนี้ยังโอ้ย
อุ้ยลงผิวมันนี่
ว่าจะเปิดครับ โอ้ เบิ่งไปเรื่อยๆครับอันนี้ มีซอสเด็ดในเบิ่งบ่มีหลายบ่นะครับเนาะ ลงมือทุบครับ
โอ้เต็มเลยว่ะ พี่นะ
แกะแกะ
เบิ่งบ่ได้เลยครับบาท
แกะโอ้นี่ครับเป็นตัว
แกออกปีกนึงปีกนึงปีกนึง
แกะแกะแกะเลย โอ้โห ต้องหายากหากินหายากนี่นี่แหละเขาเอิ้นด้วง นี่แหละเนี่ยใส่ห้อง เรามาเบิ่งผลงานครับมื้อนี้สิได้ดวงจากโตนะครับเนาะ
ตัดแม่แล้วนะลูกพี่
โอ้ย พี่ออกให้คอยได้บ่
พี่แบบไหนครับ
พี่ออกยังไงเลยให้โซ่ พี่น้องได้รับรู้ว่ามันหลายอีหลีพี่น้องป๊าด
อุณหภูมิมันเนาะ เจ้าองศาวะ
ต้นไม้ก็ฮ้อนวื้อๆครับฮ้อนวื้อๆเลย
ผ่านลง มันลงใหม่
บางคนก็กินครับบางคนก็บ่กินครับดวงอันนี้ หายากมันอยู่น้ำเห็นไหม โอ้ โซ่ผลงาน นี่ นี่ ส่วนหลายที่อยู่น้ำขอบขอบ ครับ
มาที่แม่งตัดดิ
เห็นไหม
แม่งตัดไหมแม่
โอ้คักคักคัก
เบิ่งดูเบิ่งดูรอนี่ยัง
โอ้
โอ้มันสิไปใช้มันสิไปใช้โอ้มันขวานอยู่นี่ได้โอ้ย
หลายหลาย โอ้ เอ้ ย หลายครับหลาย
เลย
เวลาลูกน้อยก็มีบุ้ย
เฮ็ดเมนูกินครับมื้อนี้โอ้
ไปเลี้ยงมันเนาะ
ครับ เป็นดวงครับดวงอยู่น้ำใหม่นะครับเนาะ
ปล่อยจะต้นข้าวไว้กินบับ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 
สวรรค์สวรรค์ <laughs>